สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้กะมาพบพ้อกับสาวกึ่มเนาะ สาวกึ่ม ใจสว่าง ตอนเช้าๆ อากาศกะดีๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เย็นๆ หน่อยหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามีฝนตกอยู่บั่งใดหรือบ่เนาะ ก็เลยเฮ็ดให้อากาศดีดีแน่ มื้อนี้กะสาวกึ่มกะมาทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศเนาะ มื้อนี้สาวกึ่มกะมานั่งถ่าทีมงานเนาะ ก่อนจะไปบ้านน้องอ้อมเนาะ แล้วก็จะมีแนวมาเว้าสู่ฟังเนาะ มาแจ้งข่าวดีของ FC ของน้องอ้อมทุกคนฟัง และก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวกึ่มแหน่ สาวกึ่มจะได้ยอดผู้ติดตามหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจสาวกึ่มเด้อจ้าเด้อ เว้าไวไปก็ขอโทษขออภัยเนาะ ลุงชัยกะพยายามฟัง เดี๋ยวก็เข้าใจดอก เว้าฟังบ่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าใจสาวกึ่มเองดอก <laughs> กะบ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็มี ตอนนี้อยู่นำกันก็มีสาวหวางสาวหลาย กำลังเฮ็ดเวียกซอยสาวกึ่มอยู่ ถ่าบ่าวเวียง ถ่าบ่าวซิดสิไปเบิ่งห้องน้ำบ้านน้องอ้อม จะไปวางแผนสร้างห้องน้ำให้น้องอ้อม แล้วกะเฮ็ดหลายๆ แนวเนาะที่วางแผนไว้ คุยกับลุงชัยไว้คร่าวๆ แล้ว ขอโทษ ขออนุญาตเว้าลาว เอ้ย เว้าไทยเด้อพี่น้อง พอดีว่า FC ไทยหลาย เพิ่นบอกว่าให้เว้าไทยก็ได้ เพิ่นว่า สาวกึ่มนั่นได้เงินจากลุงชัยเนาะ สิเว้าให้ฟัง ได้เงินจากลุงชัยงบเฮ็ดห้องน้ำ แต่บัดนี้ห้องน้ำน่ะลุงชัยแล้วว่า สาวกึ่มเลยเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เด้อ ส่งรูปให้สาวกึ่มเนาะ เป็นโครงแบบเข้าข้างนอกได้ และสาวกึ่มมองแล้วว่าเฮ็ดแล้วมันก็สิบ่แล้ว สาวกึ่มก็เลยหางบมาให้น้องอ้อม หางบมาให้น้องอ้อมให้มันพอ สาวกึ่มสิเฮ็ดแบบเป็นมาตรฐานเลยแบบของสาวพิมพ์เนาะ ถ้าผู้ใดเห็นห้องน้ำสาวพิมพ์แล้ว ใครเคยเบิ่งคลิปสาวพิมพ์ที่สาวกึ่มไปอัปเดต สาวพิมพ์แม่พรที่อยู่สะหวันนะเขต จะเห็นว่าเป็นแนวใด สาวกึ่มสิเฮ็ดแบบนั้น แต่อาจจะบ่ได้เฮ็ดใหญ่ส่ำนั้น ก็คือเฮ็ดแบบมาตรฐานเข้าได้ เพราะว่าห้องน้ำอันนั้นสำหรับคนแบบมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ พวกเป็นอัมพฤกษ์แน่ เพิ่นเข้าห้องน้ำลำบาก ก็เลยเฮ็ดใหญ่ แต่ว่าของน้องอ้อมนี่สิเฮ็ดแบบมาตรฐาน พอดีเข้าได้ ใช้ได้ อาบน้ำได้ อาจจะเป็นแบบเมตรครึ่ง เมตรครึ่ง อาจจะเฮ็ดเมตรครึ่งเนาะ ที่วางเว้า เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันสิเป็นตาบ่ และจะเฮ็ดก่ออิฐหินบล็อกขึ้นเป็นมาตรฐานไปเลย บ่เฮ็ดแบบคือจั่งพอดีอันต้องกลับมาเป็นอัน ต้องกลับมาแก้หลายเทื่อ เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดให้มันมาตรฐานแล้วก็ใช้ได้ แข็งแรงไปเลยแบบมาตรฐาน แต่ว่างบลุงชายเพิ่นให้มาน่ะบ่พออยู่แล้ว บ่พอเนาะพี่น้อง แต่สาวกึมหางบมาให้น้องอ้อมจนพอ ก็คือผู้ใหญ่ใจดีค่ะ จากไผว่าติ จากอ้ายกรอยู่สหรัฐอเมริกา คนที่โทรคุยกับน้องอ้อมหั้นแหละ ก็ขอขอบใจเพิ่นที่เพิ่นซ่อยเหลือมา แล้วก็ให้เฮาเป็นสะพานบุญตลอด ตั้งแต่เคสสาวพิมพ์เนาะ สาวกึมดึงมาพี่น้องเอ้ย สาวกึมอีตนน้องอ้อมกับครอบครัวน้องอ้อม อยากให้น้องอ้อมมีห้องน้ำใช้เนาะ เพราะว่าหยังว่าติ มันจำเป็นเด้พี่น้อง น้องอ้ำน้องออนเนี่ยใหญ่เป็นสาวแล้วตอนนี้นะ และสาวกึมไปหามื้อน่ะ ยังอาบน้ำแก้ผ้าอยู่น้องออนนะ คือมันบ่โอเคนะ เฮามองไปแล้ว ก็เลยอยากให้น้องมีห้องน้ำใช้แน่ ในการที่อาบน้ำ สุขลักษณะอนามัยนู่นนี่นั่น มันจะถืก มันจะโอเคกว่า บ่อยากให้น้องแบบเป็นสาวแล้วต้องมานั่ง ต้องมาอาบน้ำแก้ผ้า มันบ่งามเนาะ แล้วอย่างหนึ่งก็ลูกผู้หญิงเนาะ อันนี้คือว่าเหตุผลสู่ฟังว่าเป็นหยัง FC บางคนคอมเมนต์มา เป็นหยังคือบ่เฮ็ดเฮือนให้แล้วก่อนจะเฮ็ดห้องน้ำต่อ ก็คือเฮามองเห็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ลุงชายก็เห็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องเฮ็ด ที่มันจำเป็น เพิ่นว่า ถามว่าเฮือนจำเป็นบ่ ก็จำเป็นอยู่ แต่ว่าบางเทื่อเฮาไปคลุกคลีกับน้องดุๆ บ่อยๆ เฮาจะเห็นว่าความจำเป็นอันใดที่น้องจำเป็นที่สุด ต้องการที่สุด เฮาก็ไปแก้ไขจุดนั้น เรื่องเฮือนก็อยากเฮ็ดให้มันแล้ว กะค่อยๆ เฮ็ดไป ถ้าหลายๆ ภาคส่วน ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซ่อยเหลือมา มันก็สิแล้วไว หลายๆ คนเฮ็ดซ่อยกัน มันก็แล้วเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นช่องใดช่องใดก็ขอเชิญเนาะ มาร่วมกันเฮ็ดเฮือนน้องอ้อม สานฝันให้เป็นจริง แต่ว่าคือน้องสาวกึมออกมาเว้ามื้อนี้ก็คือว่า เอาตรงๆ เนาะ สาวกึมก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้เงินมาเนาะ ให้เงินมา ให้สาวกึมนี่แหละ ฟังเด้อพี่น้อง เอาเงินนี่ให้สาวกึม ให้สาวกึมมาเลย จำนวน 300 ดอลลาร์ และให้สาวกึมไปซื้อโทรศัพท์ใช้ แต่สาวกึมน่ะบ่ได้ซื้อ แต่มองเห็นว่าความจำเป็นน้องอ้อมอะสำคัญกว่า เพราะสาวกึมก็ยังพอใช้ได้อยู่ โทรศัพท์ก็สิอดใช้ไป อีตนน้อง อยากให้น้องมีห้องน้ำใช้เนาะ อยากให้น้องมีห้องน้ำใช้เด้อพี่น้อง ฟังซ่อยกัน มันจำเป็นเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าแต่ถ่าย ถ่ายนะ โอเค แล่นเข้าป่าก็ได้ น้องเคยแล่นเข้าป่าเนาะ แต่ว่าความสำคัญก็คือว่าน้องสิมาแก้ผ้าอาบน้ำมันบ่คือ เฮาก็ย้าน น้องใหญ่แล้ว น้องก็อาย แล้วก็หลายๆ อย่าง มันก็บ่สมควรที่จะแบบอาบแบบนั้น ว่าซั่นซะ เห็นความจำเป็นของน้องอีหลี ส่วนของหลังคาหรือหยังก็สิไปต่อเติม สิไปเฮ็ด สิไปลมกับแม่น้องอ้อม ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ก็เห็นอยู่พายุเข้า สังกะสีก็ขาด ก็คือลุงชายก็บอกว่าแล้วแต่สาวกึมจะจัดการ แล้วแต่สาวกึมจะจัดการ แล้วก็แชทถามอ้ายกร อ้ายกรว่า เรื่องราวมันเป็นจังซี่จังซี่เด้อว่า ถ้าสิเฮ็ดงบก็บ่พอ ອີ່ຕົນນ້ອງ ນ້ອງບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳໃຊ້ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ກໍປຶກສາກັບອ້າຍເພິ່ນ ອ້າຍກໍເລີຍມີຄວາມຄິດວ່າ ໂອເຄ ຖ້ານ້ອງບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ໂທລະສັບ ນ້ອງກໍເອົາເງິນສ່ວນທີ່ອ້າຍໃຫ້ຫາໄປຊື້ ໄປເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ນ້ອງມັນແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາເວົ້າກັນທີຫຼັງ. ສາວກຶ້ມກໍເລີຍເປັນຜູ້ເສຍສະຫຼະເນາະ ເສຍສະຫຼະໃຫ້ນ້ອງອ້ອມ ຄອບຄົວເພິ່ນມີຫ້ອງນ້ຳໃຊ້ ໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລະຄົນກໍບໍ່ຕ້ອງມາ ຄືຈັ່ງຫຼາຍໆພາກສ່ວນເນາະ ຖຽງກັນເວົ້າກັນ ຄືຈັ່ງສາວກຶ້ມເອງກໍຖຽງກັບນ້ອງຊາຍນະ ກັບທີມງານຄາຍເດເພິ່ນ ກັບຕູ້ຕາວັນ ກັບຕູ້ວຽງຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາກໍບອກວ່າສາວກຶ້ມເງິນ 5,000 ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ເດ້ບ້ານເຮົານະ ຄ່າຂຸດກໍ 2,000 ແລ້ວ ແລະຊິອຸປະກອນອີກ ມັນບໍ່ພໍແນ່ນອນ ອຸປະກອນມັນກໍແພງ. ກໍເລີຍເວົ້າກັນຖຽງກັນ ອຸກກະທຶກຢູ່ໃນກຸ່ມແຫຼະ ຈົນຜິດກັນ ຜິດກັນຕາມພາສາອັນພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຜິດກັນຮຸນແຮງດອກ ເວົ້າກັນແລ້ວ ແລ້ວກໍເວົ້າກັນຄື ເວົ້າກັນມານ້ອງມາແໜງ ແລ້ວກໍກັບມາເວົ້າກັນຄືເກົ່າ ຕາມພາສາພີ່ນ້ອງກັນເນາະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ. ສາວກຶ້ມເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າຮ້າຍໄວດີໄວຫັ້ນນະ ມີຫຍັງເວົ້າກັນຕົງໆໂລດ ຕໍ່ໜ້າແລ້ວເວົ້າແລ້ວກໍຈົບ ບໍ່ຕ້ອງມາເວົ້າກັນທີຫຼັງ ກໍຄືເຮົາໄປນຳກັນໄດ້ ຄືທີມງານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ກໍເວົ້າກັນປຶກສາກັນທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອນ້ອງອ້ອມໃຫ້ມັນເປັນຈິງເນາະ ໃຫ້ເປັນຈິງ. ແລະເປັນຫຍັງເຮົາຈຶ່ງຢາກສ້າງຫ້ອງນ້ຳມາແລ້ວວ່າຕິ ມັນສຳຄັນປານນັ້ນບໍ່ສາວກຶ້ມ? ສຳຄັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າໃຜຕິດຕາມຊີວິດນ້ອງອ້ອມແບບແທ້ຈິງ ແຟນພັນແທ້ນະ ຈະຮູ້ວ່າຫ້ອງນ້ຳມີສິ່ງທີ່ຈຳເປັນທີ່ສຸດ. ລຸງໄຊລາວເວົ້າຖືກເບິດ ລາວຊິສັງເກດຕັ້ງແຕ່ນ້ອງອ້ອມເຮັດວຽກ ເຮັດວຽກຕັ້ງແຕ່ນູ້ນນີ້ນັ້ນ ຈົນປັດຈຸບັນ ຈົນມາຮອດຈຸດນີ້ ຈົນນ້ອງໃຫຍ່ເປັນສາວ ແລະເຫັນຄວາມສຳຄັນຂອງຄອບຄົວໃນການເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເດີ ມັນກະຕ້ອງຈຳເປັນຕ້ອງເຮັດ. ນ້ອງອາບນ້ຳແກ້ຜ້າ ນ້ອງອອນ ນ້ອງອ້ຳນະ ເຮົາກະ ສາວກຶ້ມກໍ ຄືມັນຕ້ອງຈຳເປັນ ເຂົ້າໃຈເພິ່ນ ກໍປຶກສາກັນສາວໆ ສາວໆນອນຢູ່ຫັ້ນເດວ່າ ສາວໆວ່າ ອ້າວ ເຈົ້າຊິເອົາເງິນເຈົ້າໄປຊື້ກ່ອນ ເຮັດກ່ອນບໍ່ ສາວກຶ້ມ ເພິ່ນວ່າ. ສະບາຍດີ FC ເດີທຸກຄົນ ສາວໆ ສະຫວ່າງສາວຫຼາຍ
ສະບາຍດີເດີ
ຝາກຕິດຕາມສາວຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຫວ່າງ ສະຫວ່າງໃຈ ຄຸນແມ່ລ້ຽງດ່ຽວ ເພິ່ນກໍໄປບີບເນາະ ມື້ນັ້ນເພິ່ນອີ່ຕົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມີລູກເນາະ ເພິ່ນເຫັນນ້ອງອ້ຳເຈັບຫົວ ເພິ່ນກໍບີບນ້ອງອ້ຳ ບີບ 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 ບີບຫົວນ້ອງອ້ຳ ຈົນນ້ອງອ້ຳເຊົາ ນ້ອງອ້ຳເປັນໄມເກນ. ແມ່ນ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຍັງບໍ່ຄົບ ຍັງມີຄົນຕິດຕາມຍັງບໍ່ຄົບ ເວລາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ຂໍກຳລັງໃຈຈາກແຟນໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ໜ້າຮັກເດີຈ້າ. ແລ້ວກໍສາວກຶ້ມກໍຊິເສຍສະຫຼະເງິນເຈົ້າຂອງຫັ້ນແຫຼະ ໄປເຮັດກ່ອນ ໂທລະສັບກໍຍັງໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ກໍບໍ່ພໍເອົາ. ຄັນຖ້າ FC ຄົນໃດຟັງວ່າໂທລະສັບສຽງເບົາແທ້ ກໍຕັ້ງໃຈຟັງໃຫ້ແດ່ເດີ ເພາະວ່າສາວກຶ້ມນັ້ນຊິເສຍສະຫຼະເອົາເງິນກ້ອນນີ້ຫາໄປເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ນ້ອງມັນແລ້ວ. ກະຈັ່ງໃດຊະເນາະ ເຮົາຢາກເປັນຄົນຜູ້ຊ່ອຍ ຜູ້ໃຫ້ ຜູ້ເສຍສະຫຼະ ແລະສາວກຶ້ມຄິດວ່າມື້ໜຶ່ງສາວກຶ້ມກະຈະໄດ້ສິ່ງດີໆກັບຄືນມາຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຜູ້ໃຫຍ່ FC ຜູ້ສະໜັບສະໜູນ ຊັບພອດ ເຫັນຫົວໃຈເຮົາເຮັດດ້ວຍຫົວໃຈ ເຮັດດ້ວຍຄວາມຈິງໃຈ ຄິດວ່າຜູ້ໃຫຍ່ มื้อหนึ่งอาจสิเห็นความดีของเฮา เข้ามาสนับสนุนเฮาหลายกว่าเก่าเนาะ สิ่งนี้ก็เฮ็ด ถามว่าไผเฮ็ดแล้วก็หวังผลบ่ ทุกคนก็หวังผลเบิด แต่ว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดด้วยความจริงใจ เฮ็ดด้วยความแบบว่าอยากให้ได้ อยากให้น้องได้น้องมี เฮาก็เสียสละให้น้องไปก่อน เฮายังมีพอได้ใช้ เฮาบ่ได้จำเป็น โทรศัพท์เฮาก็มีอยู่สองเครื่อง เฮาก็ใช้ไปสลับกันไปเนาะ บางทีจอมืดจอหยังเนาะ ภาพบ่แจ้งบ่หยังก็อดเบิ่งเด้อพี่น้อง FC เด้อ เฮ็ดจั่งใด๋ซะ อยากให้น้องได้ห้องน้ำใช้เนาะ สาวกึ่มก็สิเลื่อนผ่านก่อน ก็คือเสียสละให้น้องอ้อม น้องอ้ำ น้องออน มีห้องน้ำใช้เนาะ แล้วก็เรื่องราคาเฮือน เรื่องเฮือนเพิ่นก็สาวกึ่มก็พยายามผลักดัน FC เด้ FC สาวกึ่มอยู่ต่างประเทศที่เข้ามาใหม่นะ เพิ่นก็ยังก็เบิ่งๆ อยู่ เพิ่นว่ากำลังเบิ่งว่าสิซ่อยได้เคสใด หรือว่าอยากเบิ่งอยากซ่อยเท่าใด สาวกึ่มก็ว่าแล้วแต่ความเมตตาของผู้ใหญ่แต่ละคนเนาะ แล้วแต่บุญของน้องเพิ่นสิได้หยังมา ก็ขอให้ผู้ใหญ่พิจารณาเอาความดุหมั่นของน้อง น้องก็เป็นคนดุคนหมั่นคนขยันอีหลีในที่ติดตามมาหั่นแหละ ที่เบิ่งมาหั่นแหละ จึงได้อยากมีหัวใจอยากซ่อยน้อง ไปไสสาวๆ
ไปตลาด
ซื้อหยัง
ซื้อขนมไปต้อนน้อง
จี่ปาเต้บ่
บ่รู้ ไปเบิ่งก่อน
ซื้อข้าวจี่ปาเต้ก็ได้ไปต้อนน้องออนน้องอ้ำ เอาสี่ก้อนนะ มาสิเอาเงินให้ เท่าใดวะเบิ่งเด้อ ก้อนเท่าใดก็ฮึ สาวๆ สิเข้าตลาด สิเขาซื้อข้าวจี่ปาเต้ไปฝากน้องออนน้องอ้ำ เด้อพี่น้อง มาต่อ เมื่อกี้นี่ฝากสว่างสาวหลาย ซื้อข้าวจี่ปาเต้ฝากน้องอ้อมเนาะ ซื้อเอาสี่ก้อน น้องอ้อม น้องอ้ำ น้องออน แล้วก็น้องกวาง ฝากซื้อไปต้อนเพิ่น สาวกึ่มกะเห็นน้องอ้อม ลุงชัยบอกว่า น้องอ้อมอะชอบกินข้าวจี่ปาเต้ เพิ่นว่า สาวกึ่มก็เลยคิดเห็น ก็เลยหา ฝากซื้อกินนี่ก็เลยเดี๋ยวออกมา เดี๋ยวสาวก็ออกมาแล้ว อันนี้ก็มาเรื่องห้องน้ำสู่ฟัง สาวกึ่มเสียสละเงินเจ้าของพี่น้อง เอาไปสร้างให้น้องอ้อมก่อน FC ว่าถ้าเกิดว่าไอ้กรบ่ฝากให้เจ้าได้ซะ ก็หายโล นางก็บ่ได้ <laughs> นางก็บ่ได้เนาะ นางกึ่มเสียสละก่อน ก็ขอเด้อพี่น้อง ขอกรุณา ขอความกรุณา FC เบิดสุผู้สุคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ออกไปหลายๆ สาวกึ่มเนี่ยแชร์ออกไป อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ 5,000 กว่าคน ตอนนี้ยังบ่ฮอดไสอยู่ ความหวังของนางอยากได้แสนว่าซั่น คือสิยาก แต่ก็บ่เป็นหยัง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นว่าซั่น ให้กำลังใจเจ้าของ มื้อนี้ก็สาวกึ่มก็อยากมาแบ่งปันว่าตัวเองก็สิซ่อยน้องอ้อมให้เต็มที่ บางคนก็ว่าสาวกึ่มขี้โม้ เพิ่นว่ามาคอมเมนต์สาวกึ่มเนาะ แต่บ่เป็นหยัง อันนี้คือแฮงผลักดันให้เฮา ให้เฮาเฮ็ดให้มันสำเร็จ คนเฮาบ่มีไผฮักเฮาเบิดทุกคนดอก มีทั้งคนฮักคนซังเฮา คนซังก็ปล่อยผ่าน คนฮักก็ขอขอบใจ FC ที่น่าฮักทุกคนที่ฮักสาวกึ่มเนาะ มองเห็นความจริงใจของสาวกึ่ม และมื้อหนึ่งสาวกึ่ม คนเฮาสิไปเฮ็ดคนฮักเบิดก็เป็นไปบ่ได้ แต่เฮาต้องสร้างความ เขาเอิ้นว่า เฮ็ดให้เขาเห็นก่อนว่ามัน เขาเฮ็ดได้ เดี๋ยวมื้อหนึ่งเขาก็ยอมรับเฮาเองเนาะ แล้วก็เนาะ ผู้ใดอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ถ่ายคลิปหลายหม่องอยู่ บ่ได้ว่าแต่น้องอ้อมดอก สิไปอีกเคสใหม่ เห็นแล้วก็แต่อีตนเพิ่น แล้วก็เข้าไปอัปเดตชีวิตเพิ่นแหน่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาว geum chaysavang แหน่ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ แล้วก็ทีมงานเฮาทุกคนด้วยเนาะ เฮาสิไปพุ้นแหละ สิไปแทกห้องน้ำ ขนาดส่ำใดเอาส่ำใด สิเอามาตรฐานเลยพี่น้อง บ่เอาแบบชั่วคราวดอก ก็คือสามารถเข้าได้แหละ แล้วก็แขกไปไทยมาเข้าได้เบิด ยูทูบเบอร์ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังก็สามารถปวดหนักก็เข้าไปได้เลย บ่ต้องแล่นเข้าป่านะ ก็คือดีเนาะ สาวกึ่มว่าดี เฮาเฮ็ดก็ดี มันเป็นสิ่งจำเป็นเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่จำเป็นในห้องน้ำนี่ คือจำเป็น สาวกึ่มไปถ่ายคลิปกะบ่มีห้องน้ำเข้า อดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาเข้า ปตท. บ่อยากสิไหว บ่อยากสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มาเว้าสู่ฟังเรื่องเงินเฮ็ดห้องน้ำน้องอ้อม มาสมทบกันช่วยเหลือได้แล้ว เป็นการเสียสละของสาวกึ่มเองจ้า ฝาก FC ทุกคนเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ ฝากติดตามสาวกึ่มหลายๆ นี่เด้อ ให้สาวกึ่มมีกำลังใจเฮ็ดต่อไป สู้ต่อไปแน่ สาวกึ่มก็สิสู้บ่ถอยเนาะ สำเร็จกับอย่างอื่นมาแล้ว ขอสำเร็จกับยูทูบ และขอกำลังใจจากทุกคนแน่ จะคิดดีทำดีเฮ็ดดีเว้าดีต่อไป สิบ่ถอยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแน่ ก็ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบ สาวกึ่มก็บ่มีหยังหลาย ก็สิได้จบคลิปไปแล้วก็อยากขอลาพี่น้องทุกคน จะได้กล่าวคำว่า สบายดี สบายดี ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย